ไม่จริง เออ ไม่ หมดตูด
เออ เออแล้วอย่างนี้จะไปหาตังค์ที่ไหนอ่ะช่วงนี้ เออนี่ยังแค่กลางเดือนอยู่เลยอ่ะใช้ตังค์หมดแล้วอ่ะโอ้โห
อืม อืมฮึชัดเจนทรงนี้มาปล้นแน่นอน อืมสงสัยต้องจัดเซอร์ไพรส์ให้มันแบบจัดเต็มหน่อยละ เอาละกล้องพร้อมกับดักพร้อมคราวนี้ละแกโดนแน่ <laughs>
ชื่อมาเชื่อค่อยๆปลดล็อกได้ได้ได้
เป็นไงล่ะโดนไปชอบเลยนะ
วางกับดักไว้ด้วย ดีมีชุดกันไฟฟ้า ชิบแล้วก็เลื่อยพร้อมแต่เวลาตัดประตูออกเงียบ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  เงียบ เงียบ เงียบเงียบโอ้โหประตูมันแข็งยังเว้ยไอ้มืดจังเว้ยไหนลองไปสุดทางตรงนี้นี่มันจะมีอะไรโอ้มีชักเปิดทิ้งไว้ด้วยไหนดูซิมันจะมีอะไรแต่มืดจังเว้ยไหนดูซิ
เออ เออ
ร้องลั่นเป็นทอมเร็ว โอ้โหดูมันเล่นไว้ดิโอ้โหนี่มีเทนนิสบาสแล้วก็ลูกฟุตบอลแล้วก็ไอ้นี่ฮะ โอ้โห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 
ไอ้โจรโง่ไอ้ไม่เอาไปฉายมันด้วยเหรอวะ
เฮ้ยแม่มเผาเสื้อตัวหมดเลยโอ้แอปเปิ้ลหิวหิวพอดีเลยยำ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 
โดนยาพิษไปดิโง่
เฮ้ยบ้านนี่มันแปลกๆเว้ยโอ้ปวดขี้พอดีมีส้วมตรงนี้ด้วยโอ้ อืมจะเวลาขี้ละ แต่ว่าแต่ทำไมส้วมมันใหญ่แปลกๆเว้ย น่าจะใช่มันขี้ไปแล้วแหละ
อ้าวนั่งส้วมพอดีงั้นเหรองั้นก็
นี่แน่ เงี้ยว
อืม
โอ้
เฮ้ยแม่งเล่นตูดบานเลยเว้ย โอเคตรงนี้ มันจะเป็นช่างแต่หาแล้วนะโอ้มีเตาผิงด้วยเงียบโอ้ โอ้พังแล้วโอ้อืมน่าจะมีของดี เอาเจ้าเฮ้ยเจอเจ้าของแล้วส่งเงินมา
เซอร์ไพรส์บูม